สวัสดีค่ะก็พบกับช่อง A-RAN AREA วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะคะขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาตินะคะก็คือมีท่อนกล้วยค่ะแล้วก็จะมีใบตองนะคะ แล้ววิธีการกัดของเราก็จะใช้ไม้แหลมแบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะเราไปทำกระทงกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการห่อกระทงก่อนนะคะแล้วก็จะใช้ใบตองสองใบแบบนี้นะคะแล้วก็เอามาปิดค่ะ แล้วก็เอาไม้แหลมเสียบเข้าไปเลยนะคะ ก็ไม่ต้องเสียบลงเยอะนะคะแล้วก็ เอามาค่ะ แล้วก็ติดข้างนี้อีกนะคะ มันก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็ทำให้ครบทั้งสามอันเลยนะคะ ต่อไปแล้วก็จะมาเริ่มทำกลีบของกระทงนะคะก็จะทำเป็นม้วนใบตองเป็นแบบสามเหลี่ยมไว้แบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็จะมีฉีกใบตองไว้ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะเพื่อที่จะเอามาทำค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะตอนแรกนะคะก็จะวางสามเหลี่ยมที่เราทำไว้ลงแบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็เอาใบตองแผ่นนี้มาซ้อนนะคะแล้วก็พับเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็เอามาไว้ข้างหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะก็จะพับลง เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันค่ะแล้วก็จะเอามาไว้ด้านนี้ มันก็จะเป็นกลีบประมาณแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะแม็กนะคะ แล้วก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะอาจจะทำสามชั้นห้าชั้นหรือแล้วแต่ที่เราคิดว่ามันสวยนะคะ ก็จะให้มันบังตัวแม็กที่เราแม็กไว้รอบแรกด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ไปก็จะทำประมาณห้า ห้าชั้นนะคะตอนนี้ก็ได้สี่แล้ว นี่นะคะเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะจนครบทุกอันแล้วเราก็จะมาพามาประกอบนะคะ ต่อไปก็จะพามาทำอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบง่ายๆที่สามารถทำได้แบบง่ายจริงๆค่ะ ดูกันเลยค่ะ ก็ตัดใบตองประมาณสามนิ้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณสองนิ้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงกลางก็จะจับไว้นะคะ ต่อมาเราก็จะหมุนลงมาแบบนี้นะคะ หมุนลงมาค่ะ ให้มันอยู่ตรงกลางปึ๊บกลางแล้วนะคะ แล้วก็มาทำอีกข้างหนึ่งให้มันเป็นเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะอยู่ตรงกลาง ก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะแม็กตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็จะมาตัดให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะคะ นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นแบบสุดท้ายนะคะ แล้วก็จะมาทำเลยนะคะ แบบนี้ทำง่ายที่สุดเลยค่ะ ก็จะตัดใบตองประมาณห้านิ้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ยาวประมาณสองนิ้วนะคะ แล้วก็จะม้วนจับตรงกลางไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะม้วนเข้ามานะคะ ค่อยๆม้วนนะคะ เราต้องใช้ใบตองที่มันอ่อนๆนะคะ แต่อันนี้มันมันแข็งมากเลยค่ะ ก็เลยทำยากนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะทำแบบนี้สองอันนะคะ แล้วก็จะเอามาประกบกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะใช้แม็กนะคะ เย็บให้มันอยู่ อ่ะ แม็กหมดค่ะ อ้าวแม็กเบิร์ด <laughs> ก็จะได้แบบนี้เราก็ตัดให้มันเป็น จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอามาประกอบเลยนะคะ ไปชมการประกอบเลยค่ะ ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาประกอบกระทงของเรากันนะคะ ก็จะนำมาติดเลยนะคะ เราก็จะติดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ทั่วทางกระทงของเราค่ะ อันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะคะ หนึ่งอัน แล้วก็จะมาทำอันที่สองเลยนะคะ อันที่สองก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้เราก็จะซ้อนกันหลายอันนิดนึง สามารถเอามารวมกันได้นะคะ เราก็อย่าเพิ่งเสียบไม้แบบว่าให้มันจมลงไปหมดนะคะ เพราะว่าเราจะดูว่ามันสมดุลกันไหม แล้วแล้วเราก็จะได้แบบว่าแก้ไขได้ค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็ค่อยจะเอากลีบด้านในนะคะ มาใส่แบบนี้นะคะ มันก็จะปิดช่องว่างตรงที่มันว่างๆหมดเลยนะคะ ประมาณนี้ก่อนค่ะ แล้วก็จะติดไม้ที่เราเตรียมมา แล้วก็จะติดไม่จำเป็นต้องใช้หลายอันนะคะ เอาแค่แบบว่าพออยู่ อันไหนที่มันไม่โอเคเราก็จัดใหม่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตรงกลางไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่าเราจะเอาดอกไม้มาใส่อยู่ แล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเยอะค่ะ แล้วก็มาดึงเรียงมันนะคะ ให้มันสวยๆ นี่ค่ะ แบบที่สองก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงห้วยบางนองแล้วนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนมาลอยกระทงที่เราทำกัน สวยไหม เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วก็จะพาไปลอยกระทงกันค่ะ ก็มีขายหลายอย่างเลยนะคะ ก็จะมีร้านแบบเครื่องเล่นอะไรอย่างนี้เยอะเลย แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ หาของกิน
แปดสิบบาทจ้า
สวยมากเลยค่ะ ก็จะมีเป็นขนมปังอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ มีของกินเยอะมากเลยนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นศาลา ขอบคุณค่ะ ขึ้นไปเบิ่งหยัง ขึ้นไปเบิ่งหยัง รวมทิพย์ มึงแต่แป้งมันเหนียวดีนะ ก็จะมีหอย มีปลานะคะ มาให้ปล่อย มีนางนพมาศนะคะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสามนางสาวน้ำฝนชม
ไป ก็ไปลอยกระทงกันเลยค่ะ ก็เป็นกระทงที่เราทำเอง สวยมาก คุณ ไปเฮ้า ไปลอยกระทง เราก็จะไปลอยกระทงกันนะคะ
สีม่วงนะคะสีม่วงราคา ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ ปีนี้ก่อนนะคะเพื่อที่จะได้มอบให้กับสาวงามหกท่านนะคะโดยที่เดินออกมารอบแรกเนี่ยจะมาแนะนำตัวนะคะแล้วก็จะโชว์นะคะความงามให้กับท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรตินะคะได้ได้ชมอาจจะไม่ใช่เวลานะคะแต่ว่าถ้าเป็นเวลาประมาณนะคะท่านก็สามารถที่จะ ให้กำลังใจและเป็นกำลังใจได้ในช่วงนั้นได้เลย
ไป สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เข้าประกวดใหม่